สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ วิธีการเผาขึ้นลายไม้นะครับ ทำง่ายๆสไตล์อาณาจักรสักทองนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นไม้สักทองในการเผาขึ้นลาย การเผาขึ้นลายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็อุปกรณ์เราก็จะมี หัวแก๊สนะครับ หัวเป่าแก๊สนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ถัง แก๊สถุงต้มครัวเรือน ที่เราใช้อยู่นะครับ เราเปิดถังแก๊ส เปิดหัวแก๊สแล้วก็ใช้วิธีใช้ไฟแช็กนะครับ จุด เปิดไฟปานกลางถึงแรงมากนะครับ แล้วเราก็ใช้หัวเผาเผาเผานะครับ ตามจินตนาการของเรา แต่ข้อ ควรระวังนะครับ อย่าให้เผาไหม้ลึกเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้ลายไม้ของเราหายไป เวลาเราเผาเสร็จเราก็จะได้งานประมาณนี้ เราก็เริ่มในการใช้กระดาษทรายนะครับ ละเอียดที่สุด ลูบหน้าสัมผัสของไม้นะครับ เพื่อให้ ลายขึ้นชัดเจนมากขึ้นและลูบ ถ่านหน้าตรงที่มันไหม้นะครับ ให้หลุดออกไป การตกแต่ง หน้าผิวไม้ก็สามารถใช้ได้ เคมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิลเลอร์แลกเกอร์ตระกูลสีย้อมไม้ก็ได้นะครับ ข้อดีของการเผาขึ้นลายไม้ก็ในเรื่องของความชัดเจนนะครับ เราได้ความชัดเจนในของลายไม้นะครับ ที่เพิ่มขึ้น ความคงทนนะครับ และ เพิ่มอายุการใช้งานนะครับ ของหน้าไม้ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ตรงนี้ไปทำอะไรกัน เดี๋ยวมาตามชมกันในคลิปหน้านะครับผม